วันนี้วันนี้มีอีกเรื่อง Oh my god 这个是ทูน่า不是三文鱼吧
不是三文鱼，三文鱼但是今天没有，
Oh my god 这个多少钱？
不用钱。
这个不用钱，怎么什么意义啊？
金枪鱼，
什么意思？
不用钱啦，来放这里，老老赵，
来来来来来，哇！วันนี้มีทูน่า
放这里。鱼鱼，干净了吧？嗯，
เฮ้ยตื่นเต้นอะอยู่เมืองมาสี่ปียังไม่เคยได้กินเลยอะอยากรู้ว่ามันมายังไงนี่ อาจจะไม่กลับเมืองไทยแล้วนะป๊าป๊ามามาคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเพิ่งเคยติดตามบอกเลยว่าเจฟฟี่เป็นคน
啊，不用不用割，生吃的。哦。
ตะกะตะกะค่ะ แค่นั้นง่ายๆสั้นๆไม่มีคำอธิบายใดๆอื่นๆนะคือคุณผู้ชมเคยเป็นไหมกินอิ่มท้องแต่มันไม่อิ่มใจมันก็เลยเหมือนกินไม่อิ่มมันก็เลยต้องกินเยอะๆ 哇，大厨师自己搞啊！这这个真的是免费吗？
嗯，
是我们的朋友吗？
对。
โอ้โหไม่สวยเลยอะแต่ว่าพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาบ่นเถ้าแก่จะบอกมีให้กินก็ดีแล้ว 真的这样做吗？
你真的全部吃吗？
我全部吃完，我吃给你看。เล่นกับใครไม่เล่นนะเถ้าแก่นะมาเล่นเรื่องนี้กับเจฟฟี่这个新鲜吗？问题
新鲜啊，干嘛不新鲜啊？
อ้าวเถ้าแก่หยิบกินแล้วหยิบกินอย่างนี้เลยไม่มีมารยาทนะคุณผู้ชมขอโทษที วันนี้คือสารภาพเลยที่สุดของที่สุดของที่สุดแล้วเมื่อกี้นอนอยู่เมื่อกี้ไม่ไหวไม่สบายเจฟฟี่ไม่ได้เขียนคิ้วอะเอากันอย่างนี้เลย ไม่รักกันนะไม่ทำขนาดนี้นะเนี่ยอ่ะปาไปกินทูน่ากันต่ออ่ะแล้วเขาไปแล้วอ่ะเขาหันแล้วเขาไปแล้วแล้วซอสอยู่ไหนอ่ะ เถ้าแก่เช่นโอ๊ย หน้ามาอืดมาอาดเถอะวะ
หน้ามาอืดมาอาดเหรอวะ
วาซาบิแกะทำไมเป็นคนไม่กินวาซาบิคือจะบอกว่าเดี๋ยวกลับไทยแล้วสิ่งที่เจฟฟี่จะทำคือเจฟฟี่จะไปอัปเกรด Foreo ของเจฟฟี่แล้วก็จะไปซื้อมาร์คเพิ่มมาร์คหมดละคุณผู้ชมให้อภัยนะ เอาคอมเมนต์ทูน่าไม่ต้องคอมเมนต์หน้าเจฟฟี่ไม่สบายอ่ะ โฆษณาเข้าได้นะเดี๋ยวนี้ดิฉันกินอร่อยทุกอย่างเลย วันนี้ไม่เขียนคิ้วเลยวันนี้ออกมาจากบ้านไม่เขียนคิ้วเหนื่อยมากคุณผู้ชมเลยแล้วจะได้กินทูน่าไหมเนี่ยวันนี้บ่นเลยไม่รู้ทีมตักเขาจะเอาเก็บไว้ให้คุณผู้ชมดูหรือเปล่านะ แต่คือแบบสดไม่ทำอะไรเลยอะแม้กระทั่งทาครีมอะมาลุงหมอตีครีมก็ไม่ทานล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็เช็ดหน้าแล้วก็นอนต่อ <laughs> วันนี้ทุเรศมากเลยเอากินทูน่ากินทูน่า
A few moments later.
กุชชี่กุชชี่ this is tuna นะโอเคโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆอร่อยไหม หมดแล้วเหรอ อ่า เก่งมาก Oh, please!
มาดาม
Why dishes and dishes gonna give you the power of
มาดามไอเซีย
plenty? Yes, try it on! Wow! Yo! Wow! Wow!
要给你马上干。